สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็ยังอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมมีเจ้าตัวแมกเนติกนะครับผม มาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะครับแมกเนติกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะเจอในอุตสาหกรรมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการควบคุมไฟฟ้าเครื่องจักรหรือทำอะไรหลายๆอย่างเลยแต่มันใกล้ตัวขนาดนั้นครับทุกคน มันในระบบของการทำเกษตรนะครับไม่ว่าการจะเป็นการควบคุมน้ำการควบคุมมอเตอร์เนี่ยนะครับผมเจ้าตัวแมกเนติกเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีเลยทีเดียวนะครับพูดมาสักขนาดนี้นะครับผมแมกเนติกมันคืออะไรก่อนนะครับแมกเนติกมันคือสวิตช์ตัวหนึ่งครับปกติสวิตช์เราเปิดปิดกับมือใช่ไหมครับแต่ตัวนี้มันเปิดปิดด้วยไฟฟ้าครับทุกคนมันก็เลยเป็นอุปกรณ์ตัวช่วยที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากทีเดียวนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาดูค่าต่างๆนะครับว่าเจ้าตัวแมกเนติกเนี่ย มันมีค่าอะไรที่เราต้องสนใจบ้างนะครับทุกคนขนาดสวิตช์เรายังต้องดูค่าเลยนะครับว่ามันทนกระแสได้ 16 แอมป์นะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวแมกเนติกเนี่ยมันมีค่ามากกว่านั้นนะครับและที่สำคัญครับทุกคน หน้า contact ของมันนะครับผมมันมี NO NC นะครับคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปนี้นะครับผมจะแกะให้ทุกคนดูเลยว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จุดไหนเป็นจุดสำคัญนะครับผมค่าทางไฟฟ้ามีผลกระทบต่อจุดไหนบ้างอยู่ในคลิปนี้หมดเลยครับทุกคนก็ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับมันจะได้อัปเดตนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ดูกัน ทันทีทันใดนะครับผมเอาเป็นว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับทุกคนที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวแมกเนติกในส่วนของด้านหน้าของมันนะครับทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนเราต้องรู้จักก่อนใช่ไหมครับว่าเราจะต่อไฟเข้าตรงไหนแล้วก็ต่อออกมาใช้งานตรงไหนนะครับผมแล้วตัวแมกเนติกตัวนี้นะครับมันเป็นสวิตช์อัตโนมัติใช่ไหมครับ เราจะต้องต่อไฟเข้าเพื่อเปิดปิดสวิตช์มันตรงไหนก่อนนะครับ ก็เริ่มที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนไฟเข้านะครับก็คือ L1 L2 L3 นะครับตรงนี้เป็นไฟ3เฟสนะครับหรือจะต่อไฟเฟสเดี่ยวมาเข้าก็ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตัวไฟออกไปใช้งานนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของที่1ที่2ที่3ตรงนี้นะครับผมส่วนข้างๆที่เห็นเป็นช่วงต่อตรงนี้นะครับมันเป็นขั้วของ NO นะครับผมแล้วก็ NC นะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันอีกทีนะครับผม นี่คือในส่วนของการต่อใช้งานเราก็ดูเฉพาะไฟเข้าไฟออกตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องพิจารณาดูแอมป์ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีเนาะนะครับส่วนที่2ครับทุกคนจะเป็นส่วนของควบคุมนะครับ ตรงเนี้ย ส่วนของควบคุมนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการต่อไฟเข้าเพื่อเปิดปิดสวิตช์นะครับตรงนี้ก็ปกติก็ต่อ L กับ N นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยสังเกตไหมครับทุกคนมันจะรับแรงดันนะครับหรือโวลต์เนี่ยได้ตั้งแต่208ถึง220โวลต์นะครับมันรับ380ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจ่ายไฟเข้ามา2เส้นไม่ได้ขดลวดนะครับภายในมันจะเสียหายนั่นเองนะครับผม ก็มี2ส่วนนะครับประมาณนี้ถ้าเขาเรียกกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ไฟฟ้ากำลังนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเรียกของการวงจร control นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เพิ่มเติมตรงด้านหน้านิดนึงครับทุกคนมันเป็นส่วนสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับก็คือในส่วนของ AC ตรงนี้ครับทุกคน AC-1 นะครับ ITS นะครับ32 แอมป์นะครับตรงนี้หมายความว่าอะไรนะครับทุกคน AC-1 นะครับเป็นประเภทของโหลดนะครับทุกคนก็จะพวกเครื่องทำความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะเป็นประเภทของโหลด AC-1 นะครับผมแต่แมกเนติกที่เราจะไปต่อส่วนใหญ่นะครับผมก็จะเป็นประเภทโหลดมอเตอร์เนี่ยจะอยู่ในหมวดของ AC-3 นะครับทุกคน แล้ว ITS 32 แอมป์นะครับผมก็ตัวเนี้ยถ้าเป็นโหลดประเภท AC1 เนี่ยจะรับได้ถึง32 แอมป์นั่นเองนะครับผม โอเคด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างต่อกันเลยครับทุกคน ก็ด้านข้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ค่าสเปคต่างๆแล้วครับตรงนี้นะครับผม S-N 20 เป็นรุ่นนะครับตรงนี้เป็นแบรนด์ของเขานะครับเป็นแบรนด์ CT นะครับสังเกตตรงนี้เห็นไหมครับทุกคนเป็น AC-3 นะครับแล้วก็ ITS เนี่ยตรงนี้20 แอมป์นะครับผม ก็ ถ้าพูดกันตรงๆเลยก็คือว่าพูดกันให้ฟังเข้าใจง่ายเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดแมกเนติกยาวๆเกิน8ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยนะครับผมให้แนะนำนะครับคำนวณโหลดมาที่20 แอมป์นั่นเองนะครับผมแต่นะครับทุกคนมันก็จะมีเพิ่มเติมอยู่ว่านะครับ ในส่วนของ UE ตรงนี้นะครับเป็นโวลต์แรงดันที่เราใช้ต่อกับ โหลดมาใช้งานเนี่ยถ้าเป็น220โวลต์เนี่ยนะครับก็สูงสุดที่แนะนำในการใช้งานจะเป็น22แอมป์นะครับผมแล้วก็กิโลวัตต์ตรงนี้นะครับผมเป็น 5.5 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับต่อมาก็เรื่อยๆเลยครับทุกคนก็จะเป็น ไฟ380โวลต์นะครับก็รับได้22แอมป์เหมือนกันนะครับก็เป็น10กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นโหลดที่ใช้แรงดัน660โวลต์เนี่ยจะ ใช้ 9 แอมป์นะครับผมในส่วนของเจ้าตัวตรงนี้นะครับให้ดูประเภทของมอเตอร์เป็นหลักนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นโหมดของ AC3 นะครับซึ่งเป็นโหลดประเภทมอเตอร์ทั้งหลายแหล่นะครับผมหรือว่าดู nameplate ของเจ้าตัวมอเตอร์ก็ได้นะครับให้มันเหมาะสมอย่าให้มันเกิน 22 แอมป์นั่นเองนะครับถ้าเกิด 20 แอมป์ได้เนี่ยก็จะดีนะครับ โอเคต่อไปนะครับทุกคนก็มันจะมีบอกว่า 1A 1B นี่นะครับจะเป็น 1A จะเป็น NO นะครับแล้วก็ 1NC นั่นเองนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว UI นะครับ UI ก็จะเป็นแรงดันที่เจ้าตัวแมกเนติกตัวนี้รับได้และทำงานได้นะครับผมแล้วก็ตัว AC 32 แอมป์นะครับก็จะเป็นโหลดประเภท AC 1 ที่เราพูดตะกี้ก็คือว่าตัวนี้มันรับได้ 32 แอมป์นั่นเองนะครับหลักๆก็ถ้าเราต้องการต่อมอเตอร์นะครับทุกคนก็ให้ดูบริเวณนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่าตรงนี้มันคือโหมดของ AC3 นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหลังครับทุกคนก็จะเป็นประเภทของเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวการติดตั้งนะครับมันจะเป็นเกาะรางนั่นเองนะครับผมก็ลักษณะรางที่เอามาเกาะก็จะเป็นรางเป็นปีกนกแบบนี้นะครับก็เกาะราง ต่อไปก็จะเป็นส่วนสำคัญแล้วนะครับทุกคนเราก็จะมาแกะเจ้าตัวนี้กันนะครับส่วนนี้ก็มีล็อกอยู่ ไม่กี่ที่เองครับก็มีน็อต2ตัวยึดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราคลายน็อตแกะออกมาดูข้างในนะครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้มันเด้งออกแล้วเพราะมันมีสปริงนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันเด้งออกมาแล้วนะครับก็ดึงออกมันมาครับ โอเคครับทุกคนเมื่อเราแกะออกมาแล้วนะครับผมก็จะเห็นเป็น2ส่วนหลักๆนะครับในส่วนของขดลวดนะครับผมแล้วก็ส่วนของตรงนี้เป็นส่วนของคอนแทคนะครับก็คือตัวที่มันแตะกันแล้วไฟมันวิ่งผ่านนั่นเองนะครับทุกคนจะอยู่ข้างในนี้เดี๋ยวแกะอีกทีนะครับมาดูตรงส่วนนี้ก่อนนะครับสปริงนะครับ มันก็จะเป็นตัวดันสวิตช์ตรงนี้ครับทุกคนให้มันเด้งขึ้นเด้งลงได้นั่นเองนะครับก็สปริงก็มีหน้าที่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาสปริงอย่างนี้ก่อน มาดูเจ้าตัว ขดลวดนะครับผมซึ่งเป็นตัวสร้างสนามแม่เหล็กนะครับเป็นตัวทำให้เจ้าตัวเหล็กตรงนี้มันมาดูดติดกันนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นขดลวดที่เราพูดไปตะกี้เลยครับมันจะรับแรงดันได้ที่220โวลต์นั่นเองนะครับขดลวดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจ่ายมาตรงนี้นะครับสมมุติเราเอาไฟเข้า2เป็น2เส้นเนี่ยเป็น380โวลต์เนี่ยลวดข้างในมันก็จะไหม้นั่นเองนะครับทุกคน มันก็จะมีแค่นี้เองนะครับจ่ายให้ตรงกับเจ้าตัว nameplate ตรงนี้ก็พอนะครับ จ่ายให้ตรงกับตัว nameplate ตรงนี้นะครับครับข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนตรงนี้ก็เป็นเหล็กธรรมดานะครับตรงนี้เป็นส่วนของการเปิดปิดสวิตช์นะครับ มาดูในส่วนของเจ้าตัว contact กันหน่อยครับทุกคน ก็ ตัวนี้นะครับเราต้องแกะเจ้านี่ออกก่อนนะครับ เมื่อเราแกะฝาออกตรงนี้ออกมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสังเกตฝั่งของเจ้าตัว contact กันครับทุกคน ก็คือในส่วนของ contact ของแมกเนติกนะครับผมไม่แน่ใจมองเห็นไหมนะนี่นะครับประมาณนี้แล้วกัน นะครับในส่วนของตรงหน้าทองแดงตรงนี้ครับทุกคนเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นส่วนของ หน้า contact ของเจ้าตัวแมกเนติกตรงนี้นะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วนะครับลักษณะทั่วไปที่เรายังไม่ได้จ่ายไฟเข้าคอยเนี่ย เข้าคอยแม่เหล็กตะเกียมันจะอยู่ลักษณะนี้ครับ ก็คือว่า วงจรของมันนะครับผมจะเป็นวงจรเปิดนะครับวงจรเปิดก็คือว่าไฟไม่สามารถไหลผ่านได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นวงจรเปิดนั่นเองนะครับ NO นะครับมันก็คือลักษณะเดียวกันครับทุกคนคือถ้าเกิดเราไม่ได้จ่ายไฟให้ขดลวดมันทำงานนะครับหน้า contact ของมันก็จะไม่สามารถปล่อยให้ไฟไหลผ่านได้นั่นเองนะครับนั่นก็คือ NO ซึ่ง NC มันจะแตกต่างกันครับทุกคน NC เนี่ยถ้าในลักษณะปกติที่เราไม่ได้จ่ายไฟให้คอยแม่เหล็กไฟฟ้าตะกี้นะครับมันจะยอมให้ไฟไหลผ่านได้เพราะว่าหน้า contact มันถึงกันนะครับผม และเมื่อเราจ่ายไฟนะครับเข้าหาคอยขดลวดตัวเนี้ยนะครับผมตะกี้ที่เราเอาไปนะครับคอยขดลวดตรงนี้นะครับ ตัวหน้า contact ของมันนะครับซึ่งปกติเป็นวงจรเปิดอยู่นะครับมันก็จะ ลงมาเป็นแบบนี้ครับทุกคนนี่ครับ จากปกติแบบเดิมแบบนี้นะครับ มันก็จะลงมาเป็นแบบนี้ นะครับซึ่งทำให้นะครับ ตัววงจรหรือหน้า contact เนี่ยจะ สามารถนะครับให้ไฟฟ้าไหลผ่านมาได้ทำให้เราเปิดสวิตช์ใช้งานได้นั่นเองนะครับทุกคนหน้า contact NO นะครับก็เหมือนกันนะครับไฟก็จะสามารถไหลผ่านได้แล้วนะครับแต่หน้า contact NC ครับทุกคนมันจะต่างออกไปนะครับเมื่อไฟไหลผ่านเข้านี่ได้นะครับผมตัว NC ไฟจะไม่สามารถไหลผ่านได้มันจะตรงกันข้ามกันนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วนะครับแอมนะครับด้านข้างที่เราดูตะกี้ตรงนี้ล่ะนะครับมันคืออะไรนะครับสังเกตตรงหน้า contact แล้วก็ทองแดงครับทุกคนนะครับ หน้า contact และทองแดงของมันนะครับตรงเนี้ยมันจะมีขนาดที่มันรับแอมได้นะครับทุกอย่างเลยนะครับเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านมันจะเกิดความร้อนนั่นเองนะครับมันก็คือทองแดงตรงนี้สามารถรับไฟได้กี่แอมป์นั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องดูแอมป์ให้เหมาะสมกับเจ้าตัวแมกเนติกด้วยนะครับเพื่อจะทำให้ตัวแมกเนติกเนี่ยใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับหน้า contact ของมันก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคนก็สรุปกันอีกสักครั้งนะครับ ในเรื่องของ NO กับ NC นะครับ NO นะครับผมก็จะเป็น normal open นะครับผมวงจรจะเป็นวงจรเปิดในสถานะปกติคือเราไม่ได้จ่ายไฟให้คอยแม่เหล็กตะกี้นะครับวงจรจะเป็นวงจรเปิดกระแสไฟฟ้าจะไม่สามารถไหลผ่านได้นะครับซึ่งแตกต่างกับเจ้าตัว NC นะครับ NC เนี่ย ในสถานะปกตินะครับมันก็จะยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นั่นเองนะครับผมและเมื่อเราจ่ายไฟเข้า ตัว ขดลวดแม่เหล็กไฟฟ้าตรงนี้นะครับเจ้าตัวแมกเนติกตรงนี้นะครับก็จะทำให้ contact ของมันเนี่ยต่อถึงกันนะครับก็จะทำให้ไฟฟ้าสามารถไหลผ่านได้นะครับในขั้ว NO ก็เช่นกันนะครับผมแต่ซึ่งแตกต่างจากขั้ว NC เช่นกันครับเมื่อเจ้าตัวนี้ทำงานนะครับผมเจ้าตัว NC เนี่ยไฟฟ้าก็จะไม่สามารถไหลผ่านตัวมันได้นะครับเพราะว่าหน้า contact มันเป็น normal open ไปแล้วนะครับจาก NC เป็น NO ไปแล้วนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ทุกคนน่าจะรู้จักแมกเนติกกันมากขึ้นพอสมควรนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับทุกคนว่าใน ตัวเจ้า contact นะครับมันแตกต่างกับเจ้าตัว contact ของเบเกอร์ยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวจะเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันเนาะนะครับคลิปนี้ก็น่าจะพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม